ไปเดินหน้าเอาเลย
ไว้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอุ้ยอุ้ยเอาเลยดึงเลยดึงเลยดึงเต็มที่เลย ดึงเลยดึงเลยโอ้
โอ้โหสำเร็จ
ยดูสิดูสิโอ้โหยกยกตรงนี้ยกนี้ ยกนี้ ยกนี้ ยกนี้ไปเทเทไปเท
ดูสิ
ไปไปเทเลย หมุนหมุนหมุนอ่าสำเร็จ ว้าว สุดยอด
ว้าว
สุดยอด ให้ให้มาม่าดูซิสองอันแล้วนะสองแล้วนะบอกมาม่าสองแล้วนะ
เยี่ยม เยี่ยมครับ
คุณสวน
คนสวนมาเหรอ ไหนคนสวน ใครเป็นคนสวน
ครับ เอาเอาชอบดูดู
อ๋อป้าเป็นคนสวน
ครับ โอ้โห ได้กินจัง
ฟังไว้เลย มีอีกเปล่า
ให้ลงมือที่ตะกร้าเลยนะ
อ่า
หน้าหวังอยู่
ใช่ใช่ใช่
ใกล้ๆต้นนะ
ใช่ใช่
นะ
ใช่ใช่
พร้อมแล้ว
เห็นเห็นมะม่วงอยู่ตรงไหน
พร้อมแล้วคนสวนใส่ชุดเขียว
มีมีอยู่เยอะมาก
อยู่ตรงไหนอ่ะเยอะเยอะไม่ได้เดี๋ยวต้องต้องดูให้อากงเห็นด้วยอากงจะได้สอยได้
ผมก็ไม่เห็น เออ
ไม่งั้นสอยไม่ได้
ไม่เห็นนะคะ
ป้าเห็นไหมมีอีกไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นแล้ว
มีเสียฟ้าตาดีไม่ใช่เหรอ
มีมี มีมีมีลูกสองลูกลูกหนึ่งเหลือไงเนี่ยเอาฟ้ามองดิเอาฟ้ามองนี่มองดิ
ป้าเราช่วยกรุงหาเราลูกไหนอะอยู่ไหนอะ
มีหรือเปล่า มองตรงนี้มองตรงนี้ก่อนมาดูก่อนมายืนตรงนี้มองได้หาหาเจอป่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมาตรงนี้หา หาดูได้มองขึ้นไปหาป่ะเจอป่ะเจอมะม่วงไหม
ไม่เห็น
นี่นี่นี่ทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางนี้เจอป่ะ
นู่นนู่นนู่น
หายอากุงไม่เห็นเลยยังอ๋อกิ่งไม้บางอยู่
สองลูกเลยอัลฟา
นู่น
เห็นเปล่า
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรออ่ามาไปจับข้างหลัง จับข้างหลัง จับดีๆนะ
ดูครับ
จับดีๆนะ
ผมจะคอฮะ
ให้อาม่าช่วยด้วยเปล่าอาม่าช่วยด้วยเปล่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เข้ามา
มาช่วยด้วยช่วยกัน
โอ้โถ
ครับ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 
ทำงานกับอากุงต้องมองด้วยเสร็จเป็นมองคนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวไม่ตรงเป้าหรอก
มีมีแดดอ่ะ
มันมันไม่ตรงเป้าอ่ะ
มันมีแดด
มันไม่ตรงเป้าอ่ะ
มีแดด เราต้อง
เอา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 ขึ้นมา เข้ามา เข้ามา เข้ามา
บอก
ขึ้นมาเอากุง
หากูพูดแย่หาฟ้ามา
ลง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 ก่อน
ติดเหลือ
ลงก่อน ลงก่อน ลงก่อนอากุงอากุงจะได้เข้าไปได้โอ้โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้เอาดึงเลย ดึงเร็ว ดึง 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 ดึงเลย
อืม
ดึง
ไม่ออก
ออกออกดึงดึงดึง
ออกดึงดึงถอยอีกถอยหลังถอยหลังถอยอีกดึงอุ้ยอุ้
ดึง ดึง ดึงดึงดึง เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
ยอุ้ย
เฮ้ย
ไม่
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ออกเลยครับไม่ออก
เฮ้ย
ออกออกครับดึงดึงอะลูกดึงดึงดึงแล้วดึงดึง
กัน
ตื้อได้ไหม ได้
อ่าป้ามาดึงตรงนี้ได้เปล่าเอาป้ามาดึงนี้อ่ะ
ได้ป้าได้อนุชป้าอนุช
ดึงนี้ได้ปะไหวปะ
ว้าวได้
ว้า หลุดเลยได้ละได้ละ
ป้าจับสองมือ เดี๋ยวมะม่วงหล่นใส่หัว
สองมือสองมือ สองมือ
จับสองมือ โอ้โห
อุ้ยไม่เทเลย เทสิ
หมดได้ยัง
โอ้สามเลย
มีอีกลูกลูก
สามลูก
มีอีกลูก เอาผ้ามีอีกลูก ยังมีอยู่เลย
ดูสิ
โอ้
สามลูก
โหครับครับระวังระวังยางระวังยางเดี๋ยวโดนหน้า
อ่าอ่า